ครับวันนี้เรามาทดสอบลำโพงระหว่างตัว Samsung Galaxy Z Flip สาม และก็ Z Fold สาม กันนะครับ
Hey, buddy, you that fish boy from the T V? It's Fish Man. Hey, buddy, you that fish boy from the T V? It's Fish Man.
My son, you could unite our worlds one day. The land and the sea. My son, you could unite our worlds one day. The land and the sea.
I'm not a king.
The world needs something more.
I'm not a king.
The world needs something more. A hero.
Aquaman.
A hero.
Aquaman. Rated P G thirteen. See the extended video. Rated P G thirteen. See the extended video on YouTube now. On YouTube now.
ครับก็จบไปแล้วครับในการทดสอบลำโพงระหว่างเรือธงสุดเทพของทาง Samsung นะครับก็คือ Z Flip สาม ที่เป็นพับแบบนี้นะครับผมนี่พับแบบนี้เลยแล้วก็ทาง Samsung Galaxy Z Fold สาม ที่เป็นพับแบบกางแบบนี้อ่าก็มีความแตกต่างกันนะครับทั้งเรื่องของลำโพงรวมถึงเรื่องของเสียงแต่มันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่ด้วยกันทั้งคู่เลยแต่การวางตำแหน่งของลำโพงนั้นทาง Z Fold สาม จะวางอยู่ตรงขอบเครื่องนะครับด้านบนและก็ด้านล่างแต่ทาง Z Flip สาม นั้นจะวางอยู่ตรงขอบหน้าจอด้านหน้านะครับแล้วก็ขอบเครื่องด้านล่างซึ่งแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆแต่เรื่องของเสียงนั้น Z Fold สาม ทำได้ดังกว่านิดเดียวเท่านั้นแล้วก็ความแน่นในเบสเสียงนั้นลึกกว่าเสียงจะลึกกว่าแน่นกว่าเล็กน้อยแต่ไม่ได้แตกต่างกันชัดเจนหรือว่าถ้าไม่เอามาเทียบกันก็แทบจะจับความแตกต่างได้ยากมากๆเลยเรียกได้ว่าทั้งสองรุ่นนี้นั้นเรื่องของเสียงลำโพงจัดหนักจัดเต็มทั้งคู่แล้วก็รองรับการกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ แปด เช่นเดียวกันทั้งคู่ด้วยถือว่าเป็นลำโพงตัวมือถือที่ทำออกมาได้ดีมากๆในปีนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับในการทดสอบลำโพงระหว่าง Z Flip สาม แล้วก็ Z Fold สาม ของทาง Samsung Galaxy รุ่นล่าสุดสำหรับคลิปนี้ Admin Nineztr ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ